ชมโมเมนต์ซุปตาร์อั้ม พัชราภา เจออดีตผู้จัดการคนแรกผู้พาเข้าสู่วงการ โลดแล่นอยู่ในวงการมานานนับ ยี่สิบ ปี ฝากผลงานเอาไว้ก็มากมาย สำหรับซุปตาสาวอั้ม พัชราภา แม้ตอนนี้จะเข้าวัยเลขสี่แล้ว เธอก็ยังคงสวยเป๊ะคงกระพันไม่เปลี่ยน มีแฟนๆแห่ติดตามและให้การสนับสนุนไม่เคยหยุดเช่นกัน ไม่แปลกใจที่สื่อต่างขนานนามเธอว่าตัวแม่ทำแทนไม่ได้ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปย้อนชมอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างสาวอั้มกับอดีตผู้จัดการคนแรกของเธอ ซึ่งเป็นผู้ที่พาเธอเข้าสู่วงการบันเทิงไทย โดยสาวอั้มเข้าวงการมาได้ เพราะพี่เมย์ที่ทำโมเดลลิ่งส่งมาให้ประกวด Miss Hack และคว้าตำแหน่งชนะเลิศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มาครองได้สำเร็จ พอได้เข้าประกวดปุ๊บ ก็มาอยู่กับพี่อุ๊บบ้าง ก็แค่ช่วงเวลานั้นพอตอนหลังประกวดรอบสุดท้ายชนะ ทางแฮกก็ให้ไปอยู่กับพี่แก้วพรีเมียร์แทน แล้วพี่แก้วก็พาอั้มไปช่องเจ็ด และกลายเป็นซุปตาที่โด่งดังจนถึงทุกวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com